ไอ้เสมครับ
ครับ
ผมมักของแปลก
เออมักของแปลกอีกไหมเนี่ย
แมนครับไอ้มักของแปลกผมบ่มักพวกอีซูซุโตโยต้าคือหมูคู่เผือกแม่
เออ อ่า
ข่อยบ่อยากคือเผือกคือไผเนาะ
บ่อยากคือไผ
เออไอ้ไอ้มีแนะนำบ่
จะเป็นโตโตเจ้าของเองบ่
แมนครับ
ห่วยเจ้าที่บ่ได้เขาไอ้เขาแกล้งออนิวเขาแกล้งโตโยต้าให้เขาบ่
โอ้บ่บ่ได้ บ่ได้สะออนปานนั้นครับไอ้ข่อยฮักครอบครัวข่อย
เอาเจ้าบ่เขาบ่เขาแกล้งหมูบ่
คนทำมาหากิน บ่บ่ได้ไปเขา
โอ้เหรอ
ข่อยโตผู้เดียวได้
ตัวผู้เดียว
หมู่พวกบ่ได้สำคัญปานนั้นอ้ายมันบ่ได้ขาเข่าขาปลายข่อยกินหรอกวะ
โอ้ แม่นบ่
เออ
ก็เลยมาของแปลกๆพอเอาเอาเอาออนิวเอา
มักมักของเปก
พ่อน้องออนิวไปเดี๋ยวก็จะว่าเอ้ยมึงเลียนแบบกูอีก
เออ
แม่นบ่
ผ่อนแพงพร้อม
แพงๆมาพ่อมึงเลียนแบบกูอีกมึงแต่งคือกูได้เลยเฮ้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 ย
แมน แมนแมนแมนอ้ายแมนแมนแมน
มึงเห็นกูใส่แม็กที่สามเจ็ดแต่มึงแต่งคือกูได้เลยเฮ้ย
อืม อืม
นะมึงเลียนแบบกูแม่นบ่แม่นบ่
อืม
นะเฮ้ยเฮ้ยมึงไปเห็นกูใส่ทอมามึงเลียนแบบกูบ่เฮ้ยใส่ร้านเดียวกันอีกความ
เออ
โอ้เว้าไปอีก
แมน
เอาเอามามามาผู้ใดมาของแปลกมื้อนี้จัดให้ครับบ่อยากให้ผู้ใดเลียนแบบนะมื้อนี้จัดฟอร์ดแต่งซิ่งเป็นไง
สุดยอด
คือบ่
คืออยู่ไอ้พอ
เออ
พอนน่ะ
หมูมันจะได้แบบบ่ต้องมาถามบ่ต้องมาหมูมึงจะได้แบบว่าเฮ้ยมึงไปแต่งมาจากไหนอะไรยังไง
อืม
นะจะได้บ่ต้องเลียนแบบไผ
ครับ
นะมักของแปลกๆผ่อนบ่ต้องถามถึง หกพัน ตลอดสัญญา
หกพันตลอดสัญญา
โอ้โหดูดิฟอร์ดปีสิบแปด สิบเก้าคิ้วล้อออฟโรดล้อแม็กเวลครอบเบรก Brembo ผู้ใดมักของแปลกๆเอาฟอร์ดแต่งซิ่งไปมีหน่อยนะ
มีหน่อย
ถามว่ามีมีบอสำหรับกูแต่งมีแต่ว่ามีน้อย
อืม
ปีที่แล้วกูขายสีชมพูไปมั่งคันหนึ่ง
สีชมพูสีเขียว
ไอ้คิตตี้อ่ะ ไอ้คิตตี้อ่ะเออสีเขียว
เออเออ แล้วก็สีเขียว
เออมันหาน้อยนะ
หาหน่อยหาหน่อย
เอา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 มาของแปลกเจ้าไม่ต้องมีกลุ่มมีพวกไม่ต้องไปกลุ่มอ่อนนิ้วเขาหรอกเนาะ
ครับ
นะเขาเงินมาถึงกับเขานะ
เมียนครับไอ้
เออเงินมาถึงกับเขาเขาก็รอได้เหมือนปะ
รอได้
นะเงินมาถึงพ่อน้องอ่อนนิ้วก็รอได้เอาวะ
บ่ได้อยู่ที่รถหรอกอยู่ที่ใจคอยนี่ละ
แม่นบ่ นะเขาก็รอผู้เดียวของเขานี่แหละบ่รอในสายตาเขาแม่นบ่
เมียนครับ เมียนครับไอ้
ไปรอในสายตามูรอในสายตาเพื่อน
อืม
มูเพื่อนพ้นในเจ้าบ่บัดนี่
บ่ได้พร
งบพอผ่อนหกพัน
อืม
จะไปเอาออนิวสี่ประตูคือเขาผ่อนเดือนละหมื่นกว่า เพื่อจะให้มูซื่นส้ม มันจีรอดบ่ล่ะเจ้าวะ
เมียนครับสิ
รอดบ่
บ่รอดครับบ่รอด
เออสุดท้ายเป็นจังได
ติดหนี้ติดสิน
ติดหนี้ติดสินติดเครดิตชีวิตล่มจม เพราะว่านาใหญ่ใจสปอร์ต
อืม
<laughs> เพราะว่านาใหญ่ใจสปอร์ตอายมูบ่ได้ย่านบ่ได้เขาแกล้งกับมูบัตรสุดท้ายมูกับบ่ซอยยืมตังค์ในเฮ้ยเพื่อน มิดจัด <laughs> แม่นอ่ะ
เมียนครับ
เอ้มึงบ่ได้ซอยเหลือมึงได้เลยนอกจากพ่อกับแม่กับลูกกับเมียที่มึงอยู่ดูแลกันมาแม่นบ่
บักนา อย่าสิไปอยากหนาบ้านกองเพี้ยนหลายไอ้
เอ อ นะรถแบนล่องหรือว่ารถที่เอาผ่อนไหวไปฮอดเป้าหมายคือกันบ่
คือกันครับ
เออจะไปเชียงใหม่ขับไปได้บ่
ไปได้ครับ
อ่านะจะไปเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกขับไปได้บ่
ไปได้ครับ
เออฮอดบ่
ฮอดอยู่ครับ
เออฮอดคือกันเนาะ
ครับ
นะแต่เวลาผ่อนเด้
บ่คือกันเด้
เออบ่คือกันเป็นบ่
ครับ
นะแต่ว่าไอ้คนมีเงินคนมีตังค์อันนี้เสียไอ้เสียบ่ได้ว่าแล้วเนาะ
เมียนครับอ้าย
เอออันนั้นมันก็ตามกำลังตามตามกำลังนะมันบ่
ตามแห้งเขา
เออตามแห้งเขาแต่ว่าแต่ว่าแห้งกล้ามเขาแห้งซ้ำน้อยๆซอสองนิ้วนี่
ครับ
เขาก็จะไปงัดคอนะกล้ามบักเอ่อทอแขนเนี่ยก็บ่ไหวมันบ่
บ่ไหวครับอ้าย
เออเขาก็จะเอาพอกำลังมันบ่
พอกำลังครับอ้าย
นะขันไปเขายกกำลังหลายไปทางไหน
เมื่อยเฮาเจ็บเฮา
แขนหักขาหักมันเกินกำลังเจ้าของ
เมียนครับอ้าย เมียน
บัดสุดท้ายล่มล่มมามือผู้ใดซอยเขาได้
บ่มีเลยครับอ้าย
เออเอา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 เบอร์ของเครื่องนะเครื่องเดิมๆมีท่ออินเตอร์เล็กน้อยนะแต่งซิ่งสไตล์ออฟรถลูกผสมมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนใครดีแล้วมันก็แปลกๆด้วยโลโก้แดงอย่างหัก <laughs> ฮะเนี่ย
เออ
มันดูไม่เหมือนใครไหมมันรออ่ะแล้วมันดูไม่เหมือนใครแล้วมันผ่อนแค่หกพันน่ะนะพ่อน้องออนิวหรือแม่น้องโตโยต้าครับนะกูว่าคันนี้ก็ไม่อายนะ
ไม่อายไม่อาย
เออไม่อายนะ
ครับ
นะผ่อนแค่หกพันนะยังบ่พอครับแถมมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงหนึ่งคันซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันไอ้เสมรถซิ่งจัดให้สุดบ่สุด
สุดจัด
อ่าเป็นกำลังใจให้ไอ้เสมกับทีมงานพิมพ์คำว่า
โคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด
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 ไอ้เสมของแท้ไอ้เสมคนจริงไอ้เสมจัดให้ไอ้เสมส่งฟรีฮอตหน้าบ้านแจ๋ว